ไม่ได้พี่ฟอสก็หล่อ
พี่ครับ
แต่น้องซีก็หล่อ
จริงๆเราแยกกันเลยได้นะ
อันนี้ย้อนไม่ด้วย
แต่ คือคุณสั่งให้คุณเทคุณเลย
ผมไปฟ้องพี่ปุ่นแล้วครับ
มากเลยอ่ะ
แล้ว พี่โยธาไม่ต้องกลับไปหาพี่กันแล้วครับ
นั่น
จริงๆครับว่าไมึงไม่ไปหาแฟนมึงไง ป่านนี้นะแฟนมึงอ่ะนั่งหน้าหงอยหูลูกหางตกหัวสมองกลับบ้านแล้วมั้ง
ไม่เหงา คนไม่เป็นชีวิตกูจัง
กูไม่ได้เหงากูแค่ทำหน้าที่เป็นน้องชายที่เฉยๆคอยดูแลพี่ชายไง แล้วก็มาดูแลน้องชายในพี่ชายด้วย ใช่ไหมครับวาย
ไป กูบอกแล้วใช่ไหม
ว่านะ กูบอกไปแล้วไงว่าคนนี้กูดูแลให้เป็นพิเศษ ไอ้การมันนั่งอ่านหนังสือรอมึงหลับได้นะนี่ไปแล้ว
แต่ไอ้บิ๊กก็บอกกินข้าว
ไอ้กล้องไอ้บุ๊กไอ้ฟองอะนะ มันเทกันหมดแล้ว
แล้วเพื่อนคนอื่น
มึงพูดเดี๋ยวแฟนมีเพื่อนเยอะนั่นแหละแฟนมีเพื่อนเยอะ
โอ้ยไป
อ๋อจริงๆแล้วมีอีกคนนึงเว้ยที่มันต้องกินข้าวด้วยกัน แล้วมันก็เทมายืนอยู่หน้ามึง พี่โยธาที่กลับไปหากันนะครับ แต่กลับกับพี่ไฟฟ้าได้ครับไม่เป็นไร
เอกเดียวกับไฟฟ้า
แล้วเหลือ
ครับเก่งมาก
กับพี่ไฟฟ้าก็ได้ครับ งั้น มื้อนี้ติดไปก่อนนะได้ไหม
ครับ
ตอบแทน
เฟิร์สหล่อว่ะ
กินอะไรดีแล้ววาย ซูชิไงพี่เลี้ยงพี่ป๋าอยู่แล้วอยากกินอะไรบอกไว้
วายไม่บอก แต่พี่บอกแน่
สายรหัสเดียวกัน
เป็นอะไรมานอนอยู่บนกันตลอด
ตะเล็ก
โดนเพื่อนเท
ยิ้มหวานดี
แต่อารมณ์ดีนะเขาหลับ
แต่ก็อีตัวเมื่อกี้คือตัวที่เขานั่งคุยกันมานาน
ทำไมมวลภาพมันดู อุ่นๆแบบ
ไม่พลาดหรอ ทำไมไม่บอกว่าไม่ไปกับเธอแล้ว เดี๋ยวบอกมึงว่านะ นี่บอกมึงโยนจริงๆอะโยธาถ้าเราไม่ดีนะมึงก็โกหก แบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะไม่โกหก
บีเกิล
บีเกิล
ไม่ได้บอก
เขาเรียกว่าบีเกิลหรอ
ก็ได้มึงมีเวลาลงอาหารบ้าง เราไม่ได้อยู่กันตลอดเวลานะแล้วเราไม่ใส่เวลาให้มึง มันอยู่ที่ไหนแล้วเราอาหารนะแต่นี่ไง การคน
โอ้โห
การกูทิ้งไว้จริงเดี๋ยวนะคนไม่ดีด้วยฟังก่อนกูทิ้งไว้จริงแต่ทิ้งไว้ไม่อยู่ฟ้า โอ้ ก็ไม่ได้บอก นี่ เลยไหม เลยไหม โอ้พูดเลย ไม่เห็นไหม
ก็ไปได้แล้ว
พี่อาร์มเขาพูดเลยนะครับ พี่โยธาฝากพี่เป็นพาดูแลผมแทนแล้วใช่ไหมครับอ๋อ ใช่ครับ
ลูกอาร์ม
ผมดูแลเขาไว้ดีกว่า
พี่อาร์มแล้วอ่ะ พี่สาว
โอเคแม่
เดี๋ยวนะ ทรง
ครั้งนี้ผมยกคนให้
ปีสามแปลว่า
ครับแต่
แค่ได้จบ
ข้อแม้นะครับ
ปี ปีห้าปี
เราสองคน ต้องนั่งตรงนี้เป็นเพื่อนพี่จนกว่างานจะมาพี่โอเค เอา โอเคนะ เออเขาไปหาเขาสิเลยเนี่ยทางนั่งทางนอนมาพี่ หนาวอ่ะ ผมกับพี่ฟ้าอยู่กันที่ไหนครับ แล้วทำไมพี่อาร์มไม่ไปหาที่ดีนั่งรอครับมีร้านอะไรร้านอะไรดีไม่มีครับ
ตรงนี้สงบดีอะ
ตรงไหนขอส
พี่ชอบแอบนอนที่แบบ
คนเยอะเลยค่ะ
อากาศเงียบๆอะ
เราต่อตรง
แล้วก็สมัยก่อนนะที่พี่อาร์มเรียนจบอะคนมานั่งตรงนี้บ่อยๆแล้วก็
ตอนนี้จบแล้ว
เหมือนจะเจอพี่ฟ้าที่นี่ด้วย
ใครครับพี่ทองฟ้า
เจอตรงนี้เปล่า
สายรหัสเทวดาครับ
พี่ทองฟ้าเขาเป็น จะว่าไงดี
คุยอะไรอยู่ครับ
วายแม่
ว่าไงคุยอะไรอยู่ กำลังเล่าให้น้องฟังเรื่องท้องฟ้า
อ๋อ ท้องฟ้า ไอ้บัดดี้ขี้เกียจนั่งผมเลยนะ
แบบนี้ต่าง
มันนี่ใช่ แต่ขี้แกก็เที่ยว ท้องฟ้า
เอาปกป้องโดนนะ
เดี๋ยวนะ
คือพี่ทองฟ้าเป็นชั้นปี